โอเคครับเบาหวานเปียกนะครับรายได้พิเศษครับ
รถของ ของสสจ่อยนะ
สซอจ่อยครับ เอา มาทำ ใส่ไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะ ใส่ถูกเวลาเบาหวานเปียก ดูกระพริบกระพริบ เอาละครับน้องๆรถเบาหวานเปียกเป็นสายบูแล้วครับนี่โชว์เขาได้แล้วนะ เดี๋ยวตอนเย็นก็มารวมตัวกันครับโชว์กันครับ ก็ อยู่บ้านเดียวกันครับแต่งแข่งกันนะ
โอ้ยไหน
กระจู กระจูหมู
ไหนขออยากดูของผู้กองอ่ะ
อย่าอย่า พอเถอะนะเบลเลอร์อะไรไข่เดี๋ยวเบลเลอร์ เกงยิ่งหลวมอยู่นี่ โอเคครับ วันนี้อยู่กับผมช่างต้อมนอกกระแสอีกแล้วครับ อีกแล้วครับรถ บักโต้นะครับ มากิ
คนอื่นรถพัง
มากิโต้เอาอีกแล้วนะ
คนอื่นรถพังนั่งนั่งเฝ้าเรานั่ง
เดี๋ยวจะให้เบาหวานเปียกจัดการให้ครับประกอบรถ บักโต้นะครับโต้อะไรก็ไม่รู้
โอ้ย
เพราะว่ายัง
น้ำมันกูจะหมด
นะ เป็นฝีมือของเบาหวานเปียกเองนะครับ เสื้อครับ
เติมน้ำมันอยู่
มีโอชักสามนะครับโอเคครับ
ไอ้ไอ้ก็เบื้องหลังไง
ไปชมกันเลยครับ โอเคครับน้องๆสาเหตุครับต้องเปิดดูปั๊มน้ำมันเครื่องเลยครับว่าเป็นไงบ้างครับ
เป็นอย่างที่เห็นนะท่านผู้ชม
มันมีเศษลูกสูบตัวเก่าไหมครับที่ลูกทะลุอยู่ไหนก็ไม่รู้ลูกสูบ โอเคครับสำหรับ รถมีชักสามครับมีโอต้อง ปาด หลบวาล์วนะครับปาดหัวลูกสูบนะ ตัวนี้ปาดทรงเหมือนจะปาดด้านข้างนะครับหัวกระสุนหน่อยครับแล้วก็
ปาดเลยก็ปาดไปเถอะตอนเนี้ย ปาดจนกาวจะแห้งแล้วเนี่ย
ตีน โอ้ยตีนลูกเลยครับ นี่นะครับน้องๆสายเชงครับดูเขาตัดโครงครับใกล้จะไม่เหลืออะไรแล้วนะครับรถคันนี้ครับ เมื่อวานนี้ถ่ายไปคลิปหายนะครับ ก็เลยไม่ได้ดูวิธีการตัดครับ นี่ มันหะนะมันหะหรือมันอะไรนะ
มันฮะมันฮะ
มันติดนะโอ้ล้อติดต้องตัดยุดบล็อกนะ
ใช่
โอเคครับเบาหวานเปียกนะครับรายได้พิเศษครับ
รถของ ของสสจ่อยนะ
สซอจ่อยครับ เอา มาทำ ใส่ไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะ ใส่ถูกเวลาเบาหวานเปียก ดูกระพริบกระพริบกระพริบเร็วนะเอาสุดเลยนะนะ
เย็ดมันเลยก็ล่วงไปนู่นนี่
เอาละครับน้องๆรถบักบวานเปียกเป็นสายบูแล้วครับนี่โชว์เขาได้แล้วนะ เดี๋ยวตอนเย็นก็มารวมตัวกันครับโชว์กันครับ ก็ อยู่หมู่บ้านเดียวกันครับแต่งแข่งกันนะ ว่าใครจะแต่งได้ จ้าบกว่ากันนะครับท่านผู้ชมดูครับ หรือต้องล้างซะหน่อยนะเนี่ย
ไม่ล้างจะนอน
เฮ้ยจะนอนอะไร ดูตัวเท่านี้ครับนอน วันละสามรอบนะ ท่านผู้ชม เจไปไหนเจไปนอนเหรอ ดูครับ ดูรอบ ยางหกสิบทับเก้าสิบนะ เองไม่ ใส่แว็กซะหน่อย
ขี้เกียจโอ้ยนาย
กระจู กระจูหมู
นายเขาเล่นดูของผู้กองอ่ะ
อย่าอย่า พอเถอะนะเบลเลอร์อะไรไข่เดี๋ยวเบลเลอร์ เก่งยิ่งหลวมอยู่นะ
ต้องขับนะ แล้วแล้วเขาบอกเขาไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวอัดให้ โอ้ยดูเอาเอาเอา นี่เนาะ
ได้ยินเสียงกุญแจดัง
สรรหานะโอ้ยดู เปลืองเมมกูเหลือเกินถ่ายคลิปมึงเนี่ยเอาเอาเอา ทำไปเรื่อยเถอะนะ พอเถอะนะ
เสียงกุญแจดัง
ไอ้ปลาเมาเอ้ย เออ